สวัสดีครับ วันนี้มาติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เดิมทีเป็นระบบ off grid hybrid นะครับ อินเวอร์เตอร์ สิบ เค นะครับสองตู้ขนานตู้ละ ห้า เค เป็น สิบ เค แผงที่เข้ามาก็จะมีแผง สามเจ็ดศูนย์นะครับ สอง สอง string นะครับ string ละเก้าแผงนะครับ จ่ายให้ตู้สองตู้นะครับ ก็แบตเตอรี่ในระบบก็มี ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ สี่สิบแปด โวลต์ สองร้อย แอมป์เฮ้ยไม่ใช่ โมดูลละ สองร้อย แอมป์ครับ เป็น สี่ร้อย แอมป์อยู่ตรงนี้นะฮะ ห้องเก็บแบตอยู่ข้างนอกบ้านนะครับ แล้วก็ต่อสายครับปึ๊บเข้ามาหาบล็อก แล้วก็เจาะทะลุ บนฝ้านะครับ แล้วก็ลงไปในห้อง ลงไปในห้อง control นะครับ ก็จะมีอินเวอร์เตอร์ตรงนั้นนะครับ วันนี้มา เพิ่มเติมระบบนะครับ ตรงนี้เพิ่มอีกเก้าแผงนะครับ เพื่อจะใช้เป็น on grid นะครับ on grid ไปดันในระบบนะครับอ่า อ่าชุดนี้นะครับได้แนวทางคิดจาก อาจารย์นะครับ อาจารย์อำนาจเซ็นเตอร์นะครับ ขอบพระคุณมากสำหรับ คำปรึกษาแนะนำนะครับ คือเอา grid tie นะครับ ห้า เค นะครับ ไปดันในระบบ off grid นะครับ เพื่อจะให้แบต มันเต็มนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นแบตไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะครับ ได้ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้ไม่ถึงห้าทุ่มนะครับ แบตก็ตัด แล้วก็สลับเข้าโหมดไฟบ้านนะครับ ตัวนี้ทดสอบแล้วนะครับ สามสี่ วันเนี่ยฮะ แดดไม่ค่อยมีนะฮะวันนี้ เอ่อ คือเป็นไปตามคาดนะครับ กลางวันนะครับ แบต แบตจะเต็มนะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบห้า โวลต์นะฮะ ก็ยืดอายุแบต ใช้ จากเดิมที่ประมาณสองทุ่มใช่ไหมต่อยสองทุ่ม
ครับ กลายเป็นห้าทุ่ม
ก็ตอนนี้ก็ได้ห้าทุ่มนะครับ ห้าหกทุ่มนะครับ แดด ต้องย้ำนะครับที่ที่ผ่านมา สองสาม วันแดดไม่ค่อยมีนะครับ แต่ยังได้ถึงห้าทุ่มนะครับ ก็กลางวันก็จะ on grid นะครับ grid tie ก็รับรับหน้าที่จ่ายโหลดในบ้านนะครับ ก็คือทั้งหลังนะครับ บ้านไม่ต้องพูดถึงนะครับ แอร์สี่ตัว เอ้ยแอร์หกตัวนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับ backup ทั้งหมดในบ้านนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ เพิ่มแผงครับผม ก่อนหน้านั้นมีอยู่หกแผงนะครับสามสี่ศูนย์หกแผง ไม่พอใช้นะครับ ไม่พอใช้ไม่พอชาร์จแบตก็เลยเพิ่มอีกเป็นสามแผงนะครับ แผงที่เก้าอยู่ตรงนี้นะครับ เหตุผลที่ไม่ใส่ตรงนี้นะครับ หรือต่อมาตรงนี้ก็เพราะนี่ครับจานดาวเทียมครับผม คือเที่ยงนี้ บังแล้วครับ เที่ยงหรือบ่ายโมงนี่บังแล้วอ่า ตรงนู้นก็ ก็พอได้ครับ แต่ว่าก็จะมีเงาบ้างเงาบ้านอยู่ประมาณสัก บ่ายสามครับสามหรือสี่โมงเย็นครับ ก็เลยต้องไปวางตรงนู้นเอา ต่ออนุกรมไปนะครับเก้าแผงนะครับ แรงดันก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยโวลต์นะครับผม โอเคครับ แผง แอล วี Top Sun นะครับสามสี่ศูนย์ครับผม
ไม่ใช่ตัวที่พี่ตั้งไว้ไม่ใช่ มันคืออะไรมันคืออะไร
อันนี้ก็มาทดสอบครับจูน
เอาพี่ติ๊ก
จูนอินเวอร์เตอร์ off grid ห้า เค สอง เค เอ้ย ห้า เค สองตัว
เอา
กับ อ่า grid tie นะครับโซฟา ห้าเค
อันนี้ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะ
หนึ่งตัวครับ จูนให้ทำงานเข้ากัน ดันในระบบนะครับ เพราะว่า กลางวัน
นี่ครับ
แบตเราไม่ค่อยเต็มนะครับ ก็
อันนี้พี่ติ๊กจะซื้อกลับไหม
เอา grid tie
ไหน
มาดันนะครับ
ไม่รู้ผมซื้ออยู่แล้วอยู่นี่อยู่นี่
โหลดก็จ่ายน้อยลงนะครับ ปกติโหลดจ่ายที่ประมาณ เจ็ดแปดร้อย วัตต์ โหลดต่อเนื่องนะครับ ถึง เจ็ดแปดร้อย ครับ ตู้ละ เจ็ดแปดร้อย ก็พันกว่าวัตต์นะครับ หารสองนะครับ ถ้าจ่าย สองพัน ก็หารสองคนละพันนะ ตอนนี้ จากอินเวอร์เตอร์จ่ายมาเป็น สองร้อย กว่าวัตต์ ส่วน grid tie เราผลิตได้ พันหกร้อย นะครับ อ้าวแดดหุบบ้างอะไรบ้างครับ หรือว่าแอร์ตัดนะครับ ตัวนี้จ่ายน้อยลงนะครับ จาก off grid นะครับ จากอินเวอร์เตอร์จ่ายน้อยลง เพราะว่ามี grid tie มาช่วย บ้านหลังใหญ่นะครับ นี่เปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ โอเค โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ แบตอยู่ข้างนอกเด้อ